มีไหม ฮะ มีเหรอแต่มันอันนี้มันแค่1,400ถ้า100 ล้านก็2,000ก็พอกันพอกันใช่ไหม
ไหนข้าวดีครับ ซื้อเลย
เฮ้ยนางหลักกับค่ะ
ใช่ครับ ไม่ขึ้น210 บาท
7 อัน ใหญ่สี่ใหญ่สี่เล็กสาม ไม่เอาทั้งหมด47 45 พวง ที่48 พวง48 พวง พอเตรียมของให้แล้ว
ที่บอกเท่าไหร่นะคะ
อันนี้ขาย108ไม่100 104เอ้าจะกลับแล้วหมดแล้ว120เอ้า เอาตังมาเอาตังมา ผมไม่63ขึ้นมาไหม มัน43ผมแม่เจ้าขึ้นมา543เจ้าชกสามมาใส่ไว้ของเจ้า